แหนมใส่เข้าไปเลย โอเคนะเห็นนะครับเหลืองกับขาวเห็นไหมสีมันได้สวยครับ โคตรน่ากินเลย เนี่ยผมชอบอย่างเงี้ย
ไวไวปรุงสำเร็จ
ผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส
ประทับคุณค่า ประทับตราหัวม้าลาย
ทำให้ดูเลยก็แล้วกันใจใช่ไหมโอเคนะ ท่านผู้ชมครับคำว่าสิงห์เหนือเสือใต้เนี่ยเป็นคำพูดที่คุณพ่อคุณชัยถนัดศรี เคยให้ชื่ออาหารจานนี้มา ก็คือเหนือเนี่ยก็คือกระเทียมนะครับแล้วก็กระเทียมโทนดอง แล้วก็แหนมแล้วก็ใต้เนี่ยก็คือสตอนะครับตอนนี้ก็เลยกลายเป็นผัดสามเหม็นเนื้ออะไรต่างๆแต่ว่าสิงห์เหนือเสือใต้เนี่ยพ่อคุณชัยถนัดศรีเป็นคนริเริ่มความคิดแบบนี้วันนี้ก็เลยทำสิงห์เหนือเสือใต้ให้ดูโดยใช้เส้นนะครับ ที่เป็นเส้นไฟเบอร์ของไวๆเขาก็เอาไปแช่น้ำนะเส้นนี้เอาไปแช่น้ำจนกระทั่งมันนุ่มแล้วก็สะเด็ดน้ำให้มันแห้งอย่าให้มันเปียกไม่งั้นเวลาผัดแล้วมันจะเละ โอเค สิ่งแรกก็คือเอาน้ำมันมาใส่กระทะผมใส่เยอะนะกระเทียมสับนะครับแต่พริกเนี่ยไม่สับนะผมบุบแล้วก็วิธีการบุบก็เอามีดอีโต้มาทำซะ เริ่มร้อนหรือยังจ๊ะไม่ต้องให้ร้อนมากนะเพราะว่า เนี่ยกระเทียมสับมันเล็ก ใส่กระเทียมสับเข้าไปอย่าให้ไหม้แล้วก็เอาพริกใส่เข้าไปเลย ถ้าผัดให้มันหอมท่านผู้ชมต้องผัดให้มันหอมเฉยๆก่อนนะพอมันหอมปั๊บ นี่เดี๋ยวมันจะไหม้แล้ว เอา แหนมใส่เข้าไปเลย แหนมเอาไปผัด แล้วขอโทษนะ แหนมเนี่ยมันมีน้ำอยู่ในนั้น เราเอาไปยีเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะกระเด็นใส่คุณ นะครับโอเคนะเห็นนะครับ แล้วเสร็จแล้ว สิ่งที่ต้องใส่เข้าไป ก็คือ ซาโต โรยไม่โรยโรยโรยดีเนาะ อ่ะยังไม่ใส่เทียมโทนดองเพราะว่า เขาด้านไปแล้วท่านผู้ชมเอา ตอกไข่ใส่เข้าไปในนี้นะครับแล้วท่านผู้ชมอย่ากวนอย่าเพิ่งคน ผมอยากได้ สีที่เป็นสีเหลืองผสมกับสีขาวของไข่ เข้าใจใช่ไหมผมก็ยังไม่ทำอะไรกับมันเลยใจเย็นๆเนี่ยกลิ้งๆไปเรื่อยๆก่อน แล้วจะ กลับนี่ไง เหลืองกับขาวเห็นไหมสีมันได้สวยครับไม่งั้น มันก็จะเป็นสีเดียวคือเหลือง แล้วเสร็จแล้วท่านผู้ชมก็เอาเส้นแต่ผมขอตัดหน่อยนะ พอไหม สีสวยเลย มีคนเริ่มไอก็เพราะว่าพริกขี้หนูครับ ใส่น้ำตาลนิดเดียวนะนิดเดียวจริงๆแค่นี้ แล้วก็เอาน้ำมันหอย ใส่เข้าไปนิดนึง แล้วก็ซีอิ๊วขาวใส่เข้าไปนิดนึง เอาพริกไทยขาวใส่เข้าไปหน่อย นะ ผัดโอ้ยน่ากินมากเลย รสชาติดีนะเผ็ดนะครับ เพราะมีพริกขี้หนู ตอนนี้ ใส่กระเทียมโทนดองเข้าไป แล้วก็ตลบ สีสวยโคตรน่ากินเลย เนี่ยผมชอบอย่างเงี้ยเนี่ย เสร็จแล้ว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  เสร็จหมดแล้ว ของโปรดผมเลยนะ จะใช้เส้นอะไรก็ได้นะความจริง เส้นหมี่เส้นไฟเบอร์ เส้นของไวไว โอ้โหคุณครับดูสิครับพริกแดง และ ผักชี เห็นไหมสิงห์เหนือเสือใต้ของคุณชายถนัดศรีแล้วนี่คือสตอ กรอบ จะห้ามไปจูบใครนะ <laughs> ใช่ครับ เบ12น้ำหนักเท่าไหร่แล้วจ้าตอนนี้
สิงห์เหนือเสือใต้เส้นไฟเบอร์ไวไวค่ะ